สบายดีพี่น้อง สบายดี สบายดี หาเงินหาตังค์ก่อนเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง นี่ผักข่อยนี่ งามแล้ว งามแล้ว แต่ว่าให้มันใหญ่ไปจักหน่อยก่อนเนาะ ผักสลัดนี่พี่น้อง ให้มันใหญ่ไปจักหน่อยจั่งตัด ข่อยสิเก็บผักชี อันนี้พี่น้อง ผักชี ข่อยสิเก็บผักชีนี่ขาย เก็บผักชีขายพี่น้องเอ้ย นี่นะ มีคนซื้อก็ขายแต่ว่าเนาะ แม่ค้ามาสั่งว่าเขาให้เก็บอะ นี่ผักชีข่อย งามอยู่พี่น้องเอ้ย งามอยู่ เก็บขายหาตังค์ก่อน ลมอาอี้อาอี้อยู่ <laughs> ลม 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 มา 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 ไผต้องการสั่งมาพี่น้อง ต้องการสั่งมา สั่งมา สั่งมาด่วนๆ งามเด้ โอ้ย แม่ค้ามาสั่งข่อย ข่อยก็เก็บขายแต่ว่า นี่ เก็บใบอันทางลุ่มมันนี่ออก ใบเหลืองๆ มันนี่ออกนี่พี่น้อง งามเลย โอ้ย เจ็บแอวกับปานนั้น <laughs> เอ้ย เฒ่าแก่แล้วก็เหนื่อยเหี่ยวหนังยาน หูตาเสียก็บ่คือยังน้อย นี่ ส่ำนี้แหละพี่น้อง นี่ ส่ำนี้ มัดบ่ใหญ่บ่เต พอดี พอดีกินนี่ล่ะนะ มัดหนึ่งก็พอดีกิน ข่อยก็เอาตอกมาแบบนี้ ตอกมานี่ นี่ มาเกี่ยวแบบนี้ นี่ เกี่ยวไปแบบนี้พี่น้องเอ๋ย เกี่ยวไปแบบนี้ ออกมาแบบนี้ เนาะ ผักชีข่อยนี่เป็นมัดมาแบบนี้นะ ก็บ่แพงดอก พอกิน ข่อยก็มาแช่น้ำไว้ยามมันเหี่ยว งามๆ จบๆ เลย หาสินค้าส่งตลาด แม่ค้ามาเอาเองเด้อพี่น้องเอ้ย แม่ค้ามาเอาเองกับเฮือนกับซาน แซ่บนัวๆ กินกับหยังก็แซ่บ ผักชีลาว โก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  ข่อยคือเจ็บหัวเข่าเนาะบาดนี้เนาะ ต่อไปกับผักสลัดข่อยแล้ว บาดนี้ต่อไปก็ได้ นี่ งามบ่ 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 หลกเลยก็มัดไปเลย มันจั่งสบายเนาะ หลกเลยก็ได้ สวยๆงามๆเลย มันจังบ่ยากเนาะ เฮาหลกกองไว้แล้วไปมัดมันบ่ได้ต้องเฮ็ดแบบนี้ ต้องหลกไปแบบนี้แล้วก็มัดเลยโลด บางเทื่อข้อยสิหว่านอีกพี่น้องเอ้ยผักชีนี่ ข้อยสิหว่านอีกบางเทื่อ ลมเบิดมื้อเลย 3-4 วันแล้วลมอาอีอาอีโอ้ยหัวลมหนาว หัวลมหนาวออกมาเลยพี่น้อง นี่ เอาออก ใบทางหลุมมันขี้ลายเอาออกเนาะ โอ้ แบบนี้ล่ะพี่น้อง แต่งามอยู่ก็พอกินพออยากเลยเนาะส่ำนี้ก็ได้ก็งาม หลายโพดเนาะเอาออกอีกมันหลายโพด อันนี้ก็เอาตอกมามัด นะ แบบนี้ล่ะพี่น้อง แล้วก็เกี่ยวเข้า ตอกข่อยยาวโพด ก็มาเหน็บไปนี้ เป็นมัดไปนี่ ก็มาแช่น้ำไว้อย่ามันเหี่ยวเนาะ โอ้เจ้าว่ามัดใหญ่โพดเนาะแม่ค้าเอ้ย <laughs> ขายครั้งทำอิฐเด้แม่ค้าเอ้ยเจ้าว่ามัดใหญ่โพดบ่จัก ลกไปตกโลดลกไปตลอด นี่ ก็งามอยู่ ข้อยได้กินแล้วข้อยอยากเด้ผักชีมัน ข้อยอยาก ปลูกกินเอง มีขายอยู่หาบ่ซื้อ <laughs> พี่น้องเอ้ยข้อยปลูกกินเอง ดึงออก ใบขี้ไล่มันอยู่หลุมนี่ดึงออกเนาะ มาแบบนี้ มัดบักใหญ่หนึ่งโอ้ยคือมัดใหญ่จ้ะเนาะ บ่เคยขายจักเทื่อพี่น้องเอ้ยขายครั้งทำอิฐ เอาใบตอง ห่อบางคนก็ได้ข้อยเอาตอกมัด เฮ็ดแบบนี้ มาเกี่ยวมาแบบนี้เนาะ โอเค นี่ เอามาแบบนี้ก็ไปแช่น้ำ ว้าว โจ้มัดใหญ่โพดบ่จัก เป็นมัด เก็บไปเรื่อยๆ พี่น้อง ลมพี่น้องเอ้ย ลมอาอี้อาอี้ โอ้ย เจ็บหัวเข่าก็ปานนั้น คนแก่คนชราก็แบบนี้ล่ะ โอ้ย งามอยู่ กกงามงามพี่น้อง ค่อยค่ำลงแลงก็เข้าฮั้วเข้าสวน เก็บผักชีขาย พอได้ซื้อเน็ตพี่น้องเอ้ย <laughs> พอได้ซื้อเน็ต <laughs> เอ้ นี่ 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 ชีวิตข้อยเอ้ย นี่ งามบ่ ดึงออกใบขี้ลายมันนี่ <laughs> ก็ได้แบบนี้แล้วก็มามัด เอาตอกมัดนะ นี่ โอ้ย นี่ ชาวไร่ชาวนา ชีวิตพออยู่พอกิน พี่น้องเอ้ย หลกไปตลอด มันถี่โพด ข้อยหว่านนี่ข้อยสิเอาห่างๆ อันนี้มันถี่โพด กกจุต้น ต้น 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 มันขึ้นมาแล้ว โอ้ย บัดนี้ข้อยสิหว่านห่างๆ บัดนี้ มันสิได้จักเงินหลกเบิดนี่ <laughs> เอ้ย ดีกว่าบ่มีขายเว้ย นี่ก็มัด โอ้ย โพดใหญ่โพด เอาออก ใหญ่โพด แล้วก็เอาตอกมามัด มามัดตอกจั่งซี้ บ่ใส่ยางพี่น้อง เอายางมันเปลืองเนาะ เอาตอกนี่ <laughs> เปลืองรายจ่าย ตอกเฮาก็บ่เปลือง นี่ มัด งามๆ สวยๆ หลกต่อไป หลกต่อไป โอ้ย ข้อยเจ็บหัวเข่าพี่น้องเอ้ย เจ็บหัวเข่า นี่ หญ้าก็มี เอาออกหญ้า หญ้าเหี่ยวหมูเนาะ คือว่าข้อยหลกออกแล้วตอนข้อยหว่านข้อยอันนั้น ยังมีอยู่ ยังเกิดมาอยู่ หญ้าเหี่ยวหมู มันสิได้จักเงินเด้ผักข่อยสิเบิดแหละ <laughs> อ้าว เก็บมัดใส่นี่ เฮ้ย เก็บไปเรื่อย มันอยู่ในห่มไม้มันน่ะงำเนาะนี่ มันงำมันอยู่ในห่มไม้มันต้นบ่ อ้ว ต้นอ้วอ่อนอ่อนอ้วอ้ว ต้นน้อยๆ อิหยังอันนี้ จะมาโคโลโคเคียอยู่นี่เนาะ ดึงออก ก็มามัดมัน ตอกมัด ตอกนี่ก็โตแข็งโตอ่อนตอกนี่ก็จักเอง โอ้ยบ่ได้ดังใจเลย นี่ ลกไปอีก โอ้ย คันมันแข็งมันก็มัดง่ายเนาะคันมันแข็งอะเก็บอันนี้ เราก็เกี่ยวมาแบบซี้ เก็บ คันมันแข็งก็มัดง่าย ลุกไปเรื่อยๆมัดไปเรื่อยๆ <laughs> มัดผักข่อยพี่น้อง ขอบใจเด้อพี่น้องที่เข้ามาชมขอบใจหลายๆเด้อ โอ้ยหญ้าก็ปานนั้น สิได้จักตังจักเงินแล้วผักเพิ่น ดีกว่าบ่ได้ขายนะจ๊ะ งามอยู่ คือน้อยแท้มัดนี่เอาเติมอีกก่อน <laughs> พอดีกินพอดีคุยกับลาบกับก้อย ผักชี ยังสองพูด เป๊ะเลย เบิ่งได้จักพูด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ว้าย ได้ 19 พูด ได้ 19 พูด เอาอีกพูดหนึ่ง ให้มันฮอด 20 ให้มันฮอด 20 พูดจ้า ว้าว ได้ 20 พูดพี่น้องเอ้ย 20 พูด 20 พูด นี่ ผักข่อย ได้เงินแล้ว ได้เงินแล้ว ได้ 20 พูดพี่น้องเอ้ย ได้เงินไปหลายเติบ <laughs> ผักชี อันนี้ผักสวนผักชี ยังน้อยหนึ่งเนาะ จ่งไว้กิน ผักสลัด อันนี้ ผักสลัดข่อยนี่ก็สิพอขายแหล้ว ผักสลัดนี่ก็ได้ ให้มันใหญ่ไปจักหน่อยก่อนเนาะ ให้มันใหญ่ไปจักหน่อยก่อน เผื่อห้อยเอาเด้ นี่ มันงำเนี่ย มันงำก็เลยกกน้อย ผักสลัดข่อยนี่ ให้กะว่าอัน มันใหญ่ไปจักหน่อยจั่งสิตัดเนาะ นี่งามงามพี่น้องเอ้ย อั๊วๆ นะ ว้าว สวยๆ สลัดข่อย สลัดเขียว สลัดอันแนวยำเด้พี่น้อง เอ้ย โอเค โอเค หาแนวขายมื้อนี้ เอ้ย มื้อหน้าอีก ขายอีกมื้อหน้าเนาะ